เป็นไงช่วงนี้ <sighs> เฮ้ย
แล้วเช่าล่ะ
เป็นไงบ้าง น่าจะขายดีแน่เลย
จะบอกไงดีล่ะ
ไปหาคำตอบกัน
มาพูดกันนะคะเรา
เรามาไฟเอากันว่าอะไรที่เป็นปัจจัยนะคะทำให้อสังหาริมทรัพย์ซบเซานั่นเองนะคะเราเห็นได้ว่าบางคนบางท่านก็ขายบ้านไม่ได้เลยนะคะบางคนก็ปล่อยห้องเช่ามานานมากก็ยังไม่มีคนเช่านะอ่ะทีนี้มันก็มีหลายปัจจัยหลายคนนะคะก็คือพูดกันทำนองที่ว่า เฮ้ยมันจะต้องเป็นเศรษฐกิจแหละที่ทำให้อสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะ ซบเซา บางท่านก็บอกว่าอสังหาริมทรัพย์แหละซบเซานะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยการที่ตานะคะไปอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะชื่อว่าหนังสือการบริหารธุรกิจนะคะอสังหาริมทรัพย์ไทยของท่านดร.โสพลนะคะพรโชคชัยนั่นเองนะคะอาจารย์ก็ได้กล่าวบอกว่าจริงๆแล้วนะคะอสังหาริมทรัพย์บ้านเรานะคะขึ้นอยู่กับนะคะการผันผวนของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะตั้งแต่เกิด โรคอุบัติใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าโควิดนั่นเองนะคะมันทำให้ธุรกิจซบเซา
ซบเซาไปใน
ด้านไหนในไม่ว่าจะในเรื่องของการชะลอในเรื่องของการใช้จ่ายของคนนะคะการตกงานเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดมากแล้วก็ในเรื่องของการชะลอในเรื่องของการใช้จ่ายทำให้เศรษฐกิจนะคะใน
เรื่องของ
ระดับย่อยนะคะก็หรือว่าระดับกลางเนี่ยก็ทำให้ไม่มีเงินสะพัดหรือว่าหมุนเข้ามาแม้กระทั่งธุรกิจข้ามชาติหรือธุรกิจต่างประเทศนะคะก็คือการท่องเที่ยวนั่นเอง GDP ก็ลดลงอย่างเห็นชัดเจนนะคะ
ดังนั้นแล้วนะคะ
คนตกงานเพิ่มมากขึ้น ก็เริ่มคิดแล้วค่ะว่าเขาควรจะวางแผนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าหากไม่จำเป็นเรื่องปากท้องนั่นสำคัญจริงไหมคะดังนั้นแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะตาก็อยากจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเหมือนกับลูกค้าของตาเองที่เป็นลูกค้าต่างชาติตั้งแต่2ปีที่แล้วโควิดแล้ว2ปีแล้วนะ ก็คือ หยุดการซื้อนะคะทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินบาทที่แข็งตัวทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ขาดทุนนั่นเองนะคะ
หรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ไม่สามารถเข้ามาดูอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราได้เพราะเนื่องจากปิดประเทศนะคะโควิดนั่นเองก็ทำให้การตัดสินใจซื้อของเขานะคะ ไม่กระตุ้นการซื้อของเขาเท่าที่ควรเพราะของใหญ่ย่อมต้องเห็นของ แล้วก่อนซื้อก็ต้องเห็นของถูกต้องไหมคะสำหรับคนที่ชอบนะคะให้กด Subscribe สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ดูก็พอแล้วเนาะโอเคนะคะแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีก
และคอยติดตาม
ตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ